จะถามคำถามเด็กยังไงดี เรามีเจตนาอะไรที่เราจะถามคำถามนี้ หวังดีกับเขา เราต้องการช่วยเขา หรือเราแค่อยากรู้เฉยๆ แล้วมีความจริงใจอ่ะ มันจะแสดงออกผ่านสีหน้าแววตา ท่าทาง ให้เราถามในเชิงสร้างสรรค์ จะไม่ใช่คำถามที่ถูกหรือผิด ใช่หรือไม่ใช่ให้เลือก แต่จะเป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้เขาได้บอกได้อธิบายความรู้สึกของเขาเหตุผลของเขา อย่างเช่น วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย หนูมีเพื่อนกี่คนคะ หนูชอบอะไร ถามได้นะคะ เขาก็จะเริ่มเล่าให้ฟังแล้ว แล้วถ้าเขาบอกว่าวันนี้เหนื่อยมากๆเลย เราถามคำถามต่อได้นะคะ หนูเหนื่อยจากอะไร ไปทำอะไรมาน่าถึงเหนื่อยเล่าให้ฟังหน่อย เขาก็จะเริ่มเล่าแล้ว แล้วพอเรารู้ปัญหาของเขาว่าอ๋อเหนื่อยจากสิ่งนี้ เราถามต่อนะคะว่า แล้วเราจะทำยังไงดีนะวันนี้เราถึงจะหายเหนื่อย ถามเพื่อให้เด็กได้รู้ว่าความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้นะ มันเกิดขึ้นให้เขาได้เห็นแล้วยอมรับ แล้วทำยังไงอ่ะ เราถึงจะจัดการอารมณ์ตรงนี้ เราจะทำให้เราหายเหนื่อยได้เนี่ย เขาจะเริ่มคิดแล้วค่ะ งั้นหนูจะไปอาบน้ำแล้วหนูก็จะพักผ่อน เขาจะได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น ได้รู้อารมณ์ตัวเอง ยอมรับมัน แล้วเห็นวิธีจัดการกับสิ่งนั้นด้วยตัวเขาเอง